เลยนะโอ้มาแล้วทุกคนเลยทั้งวันไม่เดี๋ยวนโอเค้เลยโอ้วพวอาเต็มเลยกอดีเลยดฮักเลยฮักขนาดอืม กา้าพอแายสบายดีเอฟซี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและครับคำว่าหอบส้มสบายดีช่วงเช้าทุกคนเลยวันนี้ก็เอามาหาลัดยิงทุกคนเอามาหาลัดเสาแล้วกับมันมากับน้องสายบอไล่เพื่อนนะนี่สบาย,บายดีบดีบอไล่เพื่อนก็ยจะไปนะทุกคนเลยเดี๋ยวอีกน้อยกับเพื่อนที่ตั้งซองนะทุกคนเลยเดี๋ยวท้าให้ไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนเลยนะเ <มา S 1> ดี๋ยวให้ตั้งซองกำลังใจให้เด้อทุกคนเด้อนี่ให้ตั้งซองกันเดี๋ยวไปหาไปนะบอทอนก่อนทุกคนเลยไปหาเพื่นก่อน เดี๋ยวจังไดก็ทายทุกคนเรับไปติดตามกันใจนะเดี๋ยวสีเอาสองขึ้นมาให้ให้ทุกคนติดตามทุกคนเลยเพราะเดี๋ยวนี้พระพันได้ตั้งนะแต่ก็ทายเป็นกลังใจให้ครับไปเดี๋ยวไปติดตามมุมเดียวทุกคนเลยว่าสิมาแล้วนะไปครับน้องชายสองคนนี่ไปหายิงตามอยู่หน้าทุกคนเลยป่าอยู่หน้าเขาได้ดีสิมาแล้วละไปเดี๋ยวไปลุ้นนุมเดียวแล้วทุกคนเลยอยู่หน้าคอยนกหลายเลยทุกคนเเสียงห้องไอเชลอยู่ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ้งนกกินมาให้มานะก็ทุกคนเลยมาค้อมก่อนนะอยู่ในป่านี่แหละใกล้ๆหนองนี่เสียงห้องจ้าจ้าจอยู่ฮะเสียงนกนเียเข้ากันทุกคนเข้าไปเบิ้งเดี๋ยวว่ามันนึงเดี๋ยวมันลายเขาใมันยังมีลายวะน,นะขาทางไม้พูดนะมันมากินมาอันมาค้อมทุกคนเลย Sẽ chạy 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 vậy chạy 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 ชอบยิงกระเล่นเมื่อกี้ตกในเลยกระเล่นหางดอกผลยิงทุกคนเลยปืนเฮาแป้ทุกคนเลยโอ้ยสุดายเลยอกแกบดอกแกบเป้ทุกคนดอกแกบสุ่มนะเฮาป่าเป็นป่าเป็นเสถ่งเลยมันสุ่มยังน้อยนึงมีได้มโอ้ยสุดายเลยเล่นสองตัวมันมันไปนำมูนกเมื่อกี้นี่ทุกคนเดลยป้าตัวเดี๋ยวสิกากฟังไปที่น้อยทุกคนเลยน้เข้าไม้เลย โอุ้่นนอันนี้น่าจะเป็นถ้ำเม่นทุกคนเลยาะนะเปลี่นขนาดฟอมันโน่นนะฟอมันเที่ยวนะเที่ยวไปเที่ยวมาจน,นเปลี่ยนมาทุกคนเลยนะจิตขึ้นกุยนะทุกคนเนยลยโหเหล่าที่หูมันนะ้ามาพี่คนณะเข้าไปอยู่นู้นทุกคนโอ้โตุ๊อโอตุ๊ กูงูจุ๋งอางงูยังคือชิยู่นี่กบจักทุกคนเลยเพราะว่าอันมันใกล้กับหน้าเขาทุกคนเลยผูกทำมันนะทุกคนเลยเพราะแต่แต่เธอในโสองดับหน้าโสองอยังทุกคนเลยงูควายงูงูควายบาทอนตายนะแล้วก็แบ่มาทอนตายนะมีแต่งูตอดทุกคนเลย

คนเลยไปแล้วหัวจอบมันก็คือไปเลยนะเมื่อกี้นี่จับยึดตามเนยทุกคนเลยมูงนกอันนกเล็งน้อยทุกคนเลยป่ะเดี๋ยวไปหามาไหมก่อนทุกคนเลยอ้าทุกคนเลยยิงนกไปดีอยูนะเมื่อกี้จะถือหรือไม่ถือนะปุ๊อยู่ข้างในคนนะเดี๋ยวสิเฮาบลายครับไป เอาไปเบิรงก่อนนะหมอบันทึกดูบอนะอยู่ข้างในพูบหมดไลนอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเฮาไปไลน์ไปหาเก็บมาก่อนนะอยู่ข้างในพูดนะเฮ้ยไลนเก็บมาก่อนถือบปไลน์เออไปตัวหนึ่งเลยไหนตัวไหนโอ้ไปตัวหนึ่งเลยทุกคนเลย anh thì ăn à, à, à điều hà tổ mai to thôi con con lên à, lên ui no, má no, má lên pet để họ chỉ nhìn con thôi này nè nè đâu bảy ngàn bảy ngàn con đấy chết nhìn ngóng con nhìn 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 ngóng con thì đó lại

วันนี้ได้ก็เล่นตุ้มไงแล้วตัวนี้กันี่ก็เล่นทุกคนเลยตัวใหญ่เลยได้ก็เล่นตัวนี้นี่ก็เล่นหางดอกทุกคนเลยก็เล่นตามไห้ตามหน้าไหมตัวใหญ่นะอ่ะมันมันทุกคนเลยไปเดี๋ยวสิ่พห้าทุกคนเลาะบัางพวกนี้กันเลาะไปอีทุกคนเลยเดี๋ยวจะนิดน้อยสิ่พันทุกคนไปหาไอ้กินข้าวนะเอาไปหากินอยู่หน้าเอาไปเลยกินข้าวกินอยู่ทีเอาไปเลยไปหาต่อทุกคนเลย ม,นม,นมนันมันมันนกพิลึกทุกคนเลยเป็นมู่เป็นมู่แต่ว่ามันมากินแล้วมันกินมาไม้แล้วบินอ้อนนะทุกคนวเวลเาเฮ้ามานะนกอุ้ม่นีน้ป็หนาเขาเนี่เป็นอากาศหนาวๆทุกคนนี่ อ่ายัางมึงงูทุนเลยเพราะว่าหนาวแบบนี้เนะี่ยงูมันมากคือนอนตามอุ้มตามเคืนนะยสวนหลายเป็นงูสิงงูทุนมักนอนที่นี่นะลักกันนะทุกคนนกเนี่ จอบมาจอบมาไปเลยปุ๊บปบปุ๊บทุกคนลงต้าปุ๊บไปแล้วเห็นปะความปลักของมันทุกคนเลยเอาทุกคนเลยมาฮอนี่กัน หมานี đ đ i, ่แหละแต่ว่าบอนได้ทุกคนเลยแต่ว่าหินก้อนเลยหินงูทุกคนเลยนี่อุ้มนี่ทุกคนเลยงูแต่ว่ามใหญ่ายไหนนะเดี๋ยวเสียเอากระทุนบ่ไล่ยิงเอานะอยเดี๋ยวเขาจะยิงเอาก้อนทุกคนเลยจะกสียได้บ่ได้แหละได้บุตรมาเห้ยเดี๋ยวมาตาปืนเลยโอ้ยยิงนึกกระทุนทุกคนเลยตัวใหญ่า นี่กล้กะเล่นนะฮยก็ยุ่งหลายเลยเฮ้ยเฮ้ยมันไปได้โอ้ยแนวเสียบทุกคนได้นี่ถือว่า,าคักเลยนะต้มส้มกินคักแล้วเดี๋ยวทุกคนบ้่งก่อน คนเลยเห็บร้อยเลยงูเหมือนอยู่คนนี้นะงูยังรอทราบอยู่เก็บค่ไฮะมีขนตายใช่ไหมยังยังยังเป็นเห็บร้อยแล้วโอ้มาแล้วทุกคนเลยพอจะบ่นอยู่มันด้วยเหรอขี่ขาวสลานอยู่ทั้งหมดมองมันนอนเลยนะขี่มันนะขี่ขาวสลานโอ้มาแล้วทุกคนเลยมาแล้วมาแล้วทุกคนนี่มาแล้วมาแล้วงูกำลังรอทราบเไปนี่ พอดีต้มงูสิงทองน้อยใน้อยเตอร์เบสให้นุ๊กแมนนี่ทุกคนเลยมาฮอนี่แหละยิ่งกับงูทุกคนเลยงูสิงทองน้อยๆนะพอดีพอดีกินทุกคนเลยโอ้มากระบ้อร้ายนี่ไในสามไล้์ทุกคนหาร้านยิ่งตอนเช้านี่โอ้งูสิงงูสิงทุกคนเลยมาแล้วได้นี่พอดีต้มกันเลยทุกคนเลย กำลังงูกำลังร่อซาบทุกคนเลยงามหนาวนี่นะงูมักอันมันมักนอนตามอุ้มทุกคนเลยโอ้โใหญ่แต่พอดีต้มนี่ป่ะเดี๋ยวสีอ้อไปหาให้กินกินข้าวก็ทุกคนเลยถือหมาดพราะพี่เลืกแล้วมันนี่แกงูยามนี้ใส่ตันได้สามลายแล้วต้มเหมืนคักๆเ้าทุกคนเลยเอาอะไรถือป่ะเดี๋ยวอ้อไปหาให้กินก็ทุกคนเลยหมาแล้วในนกตัวหนึ่งกับมันได้เห็นกระเล่นไงตัวหนึ่งทุกคนเลยมาป่ะลุยๆเอตุ๊บเซ็ปเอมือนนี้ทุกคนเลย ต้มสตมม่ักเลยนะาหางออทุกคนเลยสีงกรเล่นห้องิ๊กิ๊กจิ๊กิ๊กเมื่อกี้นะทุกคนตัวใหญ่ด้เล่นทนนี้ได้เป็นกระเล่นหางดอกได้ทนนี้นะ พอปลา,าหเห็ดกิ่นทุกคนเลยเลยมาหอดกะคือบไล่เพดังไฟได้สีเฮ็ดเมนูตม้ตมตม้ตมส้มกินเรือว่าต้มซัวเลยฮช่เมนูเด็ดทุกคนเลยโอ้วันนี้กินนั่นงูมาหลายมือทุกคนเลยคือเจอเปียปลาไอจอยเลยโอ้ขนาดเลยทุกคนคักเลยมันนี้นะ เดี๋ยวปลได้ดังไฟติดแล้วจึงเอาน้ำมาต้มทุกคนเลยเฮาสีบัวจี้ดี่งูหงุดทุกคนเลยเฮาสีต้มน้ำหอนโลเอาเพราะว่าได้เห็นเห็น FC เห็นเอฟซีพิ่นคอมเมนต์มาบอกเฮ้อว่าให้บ,บัวทอนบัต้องกันต้มก็กได้งูเพราะว่าหนังมันฉีกหยาบทุกคนเลยบัต้องจี้นะคข้าวข้าจี้หนัง,นนงนมันฉีกหยาบเพิ่นว่านะบัวทอนก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนะลองเฮ็ดตามเอฟซีพึ่งบอกมาอ้าวแต่ใจกัถ้าเบิ่งเดี๋ยวทุกคนเยนนลเนเนไนนเยไฟกัติดแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวสีค้างน้ำก่อนนะ เอาสีเอ็ดโลเอาทุกคนเลยเดี๋ยวลองเฮ็ดบมึงนะว่ามว่าสีแม้นความที่ FC เอฟซีเพิ่นเม้นมาบอ่อแล้วบอ่อละเพิ่นว่าต้มน้ำหอยเดือด,ดแล้วเดี๋ยวเอางูจุ่มแล้วก็ลูมอ่ะทุกคนลูมเก็ดลูมมีอย่างอ่อนะแล้วก็เอาไปต้มเวลาต้มกินหนังมันสีเปื่อยไหวเพิ่นว่านะทอดกันดุยทุกคนเลยได้รอบนี้ทอนก็ลองบมึงนะเพราะว่าบ่ทอดน,นี่มักงูแล้วก็กินงูฝไฟมันมีนะ แต่ว่าก็ทอนได้เขารอบก้อนนะเพิ่นเอ็มเอฟซีเมนบ้าโอ้ยเฮ็ดยังคือเอาไปจี้เห็นวะนะยังคือบอเอาต้มน้ำหอยล้วจุ่มเบิง้งเพต่นว่าเนื้อมันอ่อนเพต่นว่าโอ้บะทอนก็ได้ยินมันแล้วโอ้งูตัวบางใหญ่หนึ่งเสียดายเลยมาวันนี้บะทอนได้ตัวนี้แต่ว่าตัวน้อยเยอะทุกคนเลยเดียย๋ยวฉีลองเฮ็ดเบ้างต้มเสียบมันี้ทุกคนเลยต้มต้มงูโอ้เยอะเข่าอันนี้ทุกคนจะจำเนื้นคักเลย <laughs> ไป็นไรทุกคนเลยเดี๋ยวน้ำเดือดก่อนเดี๋ยวสีเอางูลงไปปุ่มลองบมึงโอ้บาไล่เลยมาแต่เอาพักกับทุกคนเลยพักพักเอามากินกับนะพอดีแม่เพิ่นปุ้อยู่งูุ้ยิ่เตอร์ปุ้มพรตัวหลายแท้เบื่อมากล่ำพร้อมสมโอ้เขื่องครบเลยนี่ไะเดี๋ยววันนี้ก็นน้ำฮอน์แล้วเดี๋ยวสีมาเอ็ดโค้งูก่อนทุกคนเลยบาไล่มากินต้มส้มงูหนำมัอนี่แซ่บๆเลย โบ่เออครับโบ่ก็มปะป่ะคยอปรุงเขาปรุงเรียบร้อยเลยทุกคนเลยน้ำกะเดือดเลยได้เดี๋ยวสีเอางูมาดูก่อนมาดิให้กินกินข้าวก่อนเยอะข้าวเลยโหแดดกะแฮมเลยมากินข้าวอยู่หน้าทุกคนเดี๋ยวมานะมากับบอไล่เพิ่น

อ๋อคักได้ทุกคนนะสิวอ่ะโอเคเลยนะสูตรนี้นี่รูปตัวนี้นอ๋อเลยนะตดวใส่ได้แล้วทุกคนสูตรเอฟซีอทอนอืมเพื่อนก็น่าจะมักงูขค้เดียวทุกคนเลยเพราะว่าเพื่อนจึงหูสูตรแบบนี้นะ อ่อนนดมีวอรเดกมนนอเบงเอ่อนอ่อนโอ้ยดูเลยอ่อนดิ้ยดูเลยโอเคแล้วนี่ขอบอ่โอเคอ๋อปเดี๋ยวอ่อนอ่นหนาลวเนื้อมันแน่นว่ามกนะทุกคนทากับห้บอทอนจานะ โอ้หนังอ่อนแม่นคว่ำนั้นว้าวอีทุกคนเลยแม่นคว่ำไปชี้ว้าวเลยนะต้มเอานี่โอ้นีหนังอ่อนอ่อนเดี๋ยวลองต้มนิงเดียวเลยเด็ก้าย อชิบะไซมืดได้ทุกคนเลยอืมต้องไปเลือกประมาณคักเลยนะมันนี้นะ คนเลยไซก็พอแต่ไซเอาครีมอ่อนน้อยเดียวนึงนะกายพันกับไปทีมไม่ยังเลยได้เอาเบิดเลยพอดีต้มกินคัดทุกคนเลยป่ะวันนี้เดี๋ยวเฮาสิไปปรุงน้ำต้มกันทุกคนเลยนี่ทุกคนเลยอืมเดี๋ยวเฮาวสีซื้อเครื่องปรุงที่เฮาวตำลังนี่ทุกคนเลยเฮาปรุงตั้งหาอีได้เฮาวตำมันโหตะไคร้โหอยังไซต่างหากอีตัวหนึงทุกคนเลยเดี๋ยวน้ำเดือดก็เดี๋ยวมันทอดเสียได้ กินกักแล้วทุกคนเลยมานีนี่สองคนกับบอลไล่ลุยเลยมานี่ฮะคนเลยฟดพลางพลางเลยกะน,นี่เครื่องปรุงข้าที่ซื้อทุกคนเลยครบสุดเลยนะโอ้ยเอาน้ำแบบสดๆเลยทุกคนเลยคักเลยนะคนเข้มเข้มข้นกันกแล้วทุกคนนี่ อ้าวโตมาลุ้นน้ำเดียวว่ามันชีแช่หรือบอทุกคนเลยฝีมือบัทอนเฮ็ดกระคักเลยมันนี่ลายแต่ทุกคนเดี๋ยวน้ำพอนจะน,น้อยทุกคนเดี๋ยวสิเอาเงนทอนงูมาใส่นะเดี๋ยวอันกระแตกับนกกันน้อยตัวนี้ทุกคนเลยสองอันนี้นะว่าสีเอาเงื่อนสาวมีไส้เพิ่นกินอยู่บ้านนะเพราะว่าสาวมีไส้เพิ่นอยู่บ้านนะเพิ่นเฮาองค์เฮ็ดนะทุกคนเลย บางทีก็ไปของเทศบางทีก็บฆ่าของเทศสาวไม่ใช่ทุกคนเลยแบบอันติดอันต,ติดติดแม่กระร้านะเพิ่นไปน้ำแม่นะแม่คอยไปเชือกไปน้ำไปงานท่านงานนี้ก็ไปน้ำฆ่าของเทศไปติดแม่ทุกคนเลยให้ปไปลงไปของเทศกับบางทีกับบ่อไปไม่ถูกอกะบางทีก็เยอะมาหน้าน้ำนะเมื่อนี้ก็ว่าชิเยอะมากน,น้ำแหละแต่ว่าบ่ให้มาเพราะว่าคอยยันเข้าป่านะก็ยยันบ่มีคนอยู่น้ำนะก็เลยเอาอันอัน กะเล่นกับนกตัวนี้มือเฮอเป็นปีงกินสึ้นคอะกินงูเลยทุกคนเลยไปเดี๋ยวนำฮอนสีเอาไปเซอ้อเลยโอ้คักๆทุกคนเลยต้มงูเซอบนแดง้อมคักๆเลยเต็มแซ่บมานน้โอ้ตัวุดเลยเนาะสีแดงเปียสิมาโอ้เซอก่อนก่ปเวลา คักแ่มวันนี้นะคาจะน้อยทุกคนเลยโอ้เซ็บเลยมาเนี้นี่หมนเลยมีแต่ไข่เอ็นแบบไข่หีทุกคนเลยไข่แบบขดขมดแดงนะเดี๋ยวจะเอานี่ไปเชิญตำลังนะคักเลยแหละแดงคักกับ้างไหมดงห้อ,อย <c oughs> อือหืออเิของแซ่บพอพี่ ไข่มดส้มของมป้อทถอพี่เนาะพูพอแล้วเลยับคักเลยนะ à đó. tôm mua khác con này mình này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để, Để อะไรโปร่งก่อนไปเลยมาแล้มาแล้วมาแล้วนี่ฮะคนเดียเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยตบงูเขาป้ดโตอือฮึทุกคนเลยคัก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 ตัวผู้หมดสมหรองูโอ้ตัคักคักทุกคนเลยเยอะทุกคนได้กินลำเดียวเด้สีมือหมดทอนสุดยอดเลยนี่

พักมากให้ครับก,กินนี้บ่ไปเอาพูกขัปไปไปเลยสิพอเถอะพักคณะทุกคนเลยทุกคนเลยเรียบร้อยเลยตบงูเขาไปเด้อมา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 ทุกคนเลย เรียบร้อยวันเด็อาหารเด็ดของบัทอรป้าถือว่ารอบนี้พีลึกทุกคนเลยวัททร์บอสได้เลยว่าสุดยอดเลยทุกคนสุดเด็ดเลยนะคักๆบัทอรเห็นป้อ้ทำลายลายทุกคนเลยยอดเลยมาๆทุกคนเลยผมแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเย้เฮ้ได้ลองซิมทีมือบัทอรมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันทุกคนเลยวัททร์ซิมคำหนึ่งสุดเด็ดเลยคักๆทุกคนเลยมาๆมาแซ่บมาทุกคนเลยโอ้ลายลองดูแฮ้ยน้ำอะไร

โอ้ทุกคนแมนความเอฟซีอแล้วนะอ่อนอ่อนทุกคนหนึ่งงูนะโอ้หมดหอนได้รอบหน้าสีเฮ็ดนี้แ้วทุกคนเลย <c oughs> ทุกคนขักเลยนี่ ข้าวมันหอน mm hmm. mm hmm. bỏ nhang còn rồi nằm mà coi kín con khác đó, con được ขนาดทุกคนเอ้ยกดแซ่บเลยอืมคือพัดนะทุกคนคือพัดคืออ้อมงูเลยอืม chỉ là không được <laughs> Một tôm Một tôm Một đàn Rồi, à. à không ทุกคนเลยิดลึกเลยจนดมดทุกคนเลยน้ำอีหยังกับมันจะเลิบไปละความแซ่บความมันทุกคนเอ้ยเลิบคักขนาดทุกคนเลยอือพีมือบอทอนสุดเด็ดสุดแจ่วทุกคนเลยิดลึกเลยยอมหันเรา,าบอแซ่บมาไล่กันเล้ยมือจะปอกจะปอกไปละหูอืมโอ้ อ่ะทุกคนเลยเสร็จ้ได้ขอาทษผ้ากินนั่นต้มง,งูคัากันทุกคนของแซ่บเลยก็ว่าได้เลยสุดยอดอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สิริฟ้าไม่ใช่ดีทุกคนเลยมาหาลักาวกาถือว่าหมานพอพิล็กทุกคนเลยได้สามลายปฏิทีดดนดรอเบรกอ่ะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สิริฟ้าไม่ใช่ดีก่อนทุกคนเลยขอขโมยกับเจอทุกท่านที่กำลังติดตามเป็นกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปสบายดี